มาเลยโยม ต้องสามต้องสาม โอ้ออกต้องสามแหมฮะโมอยู่เบิ้ง
บาดนี้ พ่อใหญ่สมมาสิเป็นผู้ใดมากวดเขาให้กันนี่นี่
<laughs>
ที่ปักช่วงไว้เพราะมันหยังเนี่ยไล่นก อันนี้ว่าสิ่งอื่นอยู่เนี่ย
ที่เขายังส่งเลยมันเป็นแต่แกะที่จริง
เสียงงานมันแห้งดิ
ตามแดดนี่ล่ะ เขาแก่ดี
ว่าแดดยังเอามือน่ะมาตอนเที่ยงนึงเนาะ
มันมันกับ
เจ้าหนึ่งมาสิขายพันหาตัว
เอิ้น ชื่ออันบ้าน
สิบสิบพูดกันไปอยู่มุมไหนมุมหนึ่งอยู่
บ้านที่หน้าเขามีขาย โอ้ย มันแดดดีกับมันอันนี้ล่ะมัน
มันมันแดดดีได้ผมทึ่ง
ครับ
มันอยู่ปูนมันบนทางแหม
ครับ
อยู่บ้านเฮา
นี่เลยไม่ใช่พ่อ
อยู่บ้านเฮาบ่ได้ใครได้ตากคนทางหรอกมาตากแต่อยู่นี่ล่ะ
ครับ
กับกับขันคนเกี่ยวเอาเฮา
มัน
สองสามไร่นี่ก็ได้นั่น มันก็ไปหน้า ไปหน้ามันแก่ไปทาง คนออกมาขาย
<laughs>
เอานั่นนะนั่น
มันสิหา
พระเพิ่นให้ตากบ่
คือไอ้ทางวัดเพิ่นก็ไอ้ว่าถ้าบ่มีหม้องตากก็มาตากในวัดก็ได้จังซี่นะครับ คือบ้านเฮามันหาหม้องตากข้าวยากก็เลยเอาสถานที่ของวัดเป็นที่มาตากข้าวตากหยังให้กับไทบ้านจังซี่นะ
ครับ ครับ
คือคันสิไปตากคนอื่นก็ห้ามมีขี้ขโมยไปลักเนาะอยู่นี่ก็อยู่กับวัดกับว่าก็
ครับ
สิสะดวกสบายกับยามเฮ็ดยามไปยามมาจังซี่ก็คันว่าเข้ามาอยู่วัดแล้วก็อุ่นใจนะ
ครับ
ครับก็คือ
แล้วการเฝ้าจัดเวรยามนี่ผู้ใด ผู้ใดมาเฝ้าหรือว่าเฝ้าเองเลย
อันเจ้าของเจ้าของเขานี่แหละครับมาเฝ้ากับหลวงพ่อกับฝากเพิ่นไว้นะว่าหานั่นก็ดูแลข้าวน้ำไม่เด้อเอามาตากอยู่วัดก็ได้อย่าให้มันเสียเด้อก็เว้าหยอกกันนะแบบที่กันเอง
อ๋อ ครับ สิมี
บ่บ่บ่มีอันอันถนนบ่มีมีแต่ตามไอ้บ้านตามสถานที่ที่เดินไอ้บ้านเจ้าของพอตากได้นะ
อืม ครับ อ้อ ครับ ครับที่
นำเดินทางในบ้านก็มีไอ้ส่วนที่มันว่างมันที่บ่ทันปลูกบ้านแหมก็
ครับ
ของพี่ของน้องว่าเอ้าเดินนี่คือพอตากได้อยู่ให้ตากข้าวในเปียงนี่ก็ขอกันไปตากครับ
อ๋อ ขอกันแบบพี่แบบน้องนี่เนาะครับเนาะ
ครับ บ่แม่นว่าสิว่าห้วยเอามาเด้อค่าอันตากบ่บ่บ่มีว่าบ้านเฮาดีอยู่คือไอ้ถ้าถ้าเกี่ยวหลายๆคนนี่สิได้นั่นว่าโอ้ยอันอย่าตากหลายหลาย
ครับ อา
ให้ตากน้ำแน่
ครับ
อย่าตากโดนไหลนี่ก็สิเกี่ยวคือกันเด้แม่นว่าเกี่ยวเขาอยู่นี่คือหมู่ผมมันเป็นเป็นข้าวกลางมันเลยได้เกี่ยวก่อนหมู่มันเลยสนุกตากจักหน่อยว่า
อ๋อ ครับ
ขยายบ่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 ให้หนานะ
ครับ
คันถ้าหมู่หลายเกี่ยวนำกันสิสิอั่นเฮ็ดให้มันหนากว่านี้ให้ได้
ครับ
ต่างคนต่างได้ตากประมาณเดือนนี้ไปปลายเดือนนี้สิเริ่มเกี่ยวหลายแล้วล่ะ
เฉพาะหม้องนี้นี่ตากได้ประมาณจักไร่ครับพ่อ
เฮ้ยหลายไร่เด้อเพราะว่าสถานที่เราโบสถ์เราหยังทั้งพุ่นก็ตากได้คือกันผม
ได้ ได้พอห้าสิบไร่บ่
ได้ผม
อืม
เออได้ตากไปพูนหน้าโบสถ์ทั้งพุ่นตากอันอยู่นี่เพิ่นมาตากอยู่นี่เพิ่นหาไรได้ที่ตากอยู่นี่
อา
ครับอันนี้คือตากห่างๆเพื่อมันแห้งเร็วครับ
ครับ โอเคครับ